สวัสดีครับผมช่องช่างเพชรphetburi นะครับ วันนี้มารีวิวตู้ 10 นิ้วนะครับ 1 คู่ กลาง4แหลม2นะครับ ปีคาราโอเกะปี7 band นะครับ เครื่องเล่นบลูทูธ power 2 ตัวนะครับ power เป็น class D 1 ตัว แล้วก็เป็น class D 4 channel 1 ตัวนะครับ class D 4 channel สามารถไป เปิดด้านหลังนะครับ เปิดด้านหลังแล้วก็เพิ่มเสียงกลางได้อีกนะครับ เพราะว่ามันจะได้ 8 ดอกนะ แต่ในชุดมีแค่ 4 ดอกนะครับสำหรับคนที่อยากได้ ไปเพิ่มนะครับ ผมก็ใส่ power เผื่อไปแล้วนะครับ ผมก็ไปเพิ่มได้อีก 4 ดอกนะ ในชุดมี switching ให้ด้วยนะครับ มี switching ให้ด้วย 1 ตัวนะครับ ก็คือครบเซตอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ที่ 14500นะครับ พร้อมส่งแล้ว โอเค เราไปลอง test เสียงกันนะครับคร่าวๆ ราคาอาจจะไม่นิ่งนะครับ ราคาอาจจะไม่นิ่งเพราะว่าแล้วแต่ของแต่ละชุดที่ส่งมานะครับว่า ราคาของในล็อตนั้นๆ จะมีราคาสูงขึ้นหรือปรับลงนะครับ ก็ เป็นไปตามราคาต้นทุนนะครับผม โอเค เรามาลอง test เสียงกัน โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะ ไปแพ็คพร้อมส่งครับผม ลูกค้ารอรับได้เลยนะครับชุดนี้ เรียบร้อยครับไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะมาลงให้ชมอีกนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ช่องช่างเพชรphetburiครับ